สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนและร้านไลออนคาร์กันอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับรีวิวรถสวย by จูนไลออนคาร์นั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะเรามีรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่ขายดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะสมรรถนะช่วงล่างดีนะคะ ออปชั่นจัดเต็มแน่นอนค่ะ และวันนี้นะคะเรามาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะ ราคาถูกลงจากป้ายแดงแล้วเยอะมากๆนะคะ ก่อนที่จูนจะพาไปชมนะคะ รีวิวนะคะ ฉบับเต็มนะคะ ไปชมพรีวิวกันก่อนเลยค่ะ และนี่ก็คือเจ้า Ford Everest นะคะ เป็นตัว สองจุดศูนย์ Titanium Sport นะคะ มาในปี สองพันยี่สิบ นะคะ และราคาอย่างที่แจ้งค่ะ ราคาถูกลงจากป้ายแดงแล้วเยอะมากๆนะคะ วันนี้นะคะเราขายเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตอบโจทย์สำหรับครอบครัวนะคะ ขนาดกลางนะคะ เพราะเป็นรถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ ที่ไม่ว่าจะเป็นนะคะ สมรรถนะช่วงล่างดีนะคะออปชั่นจัดเต็มนะคะ และวันนี้นะคะเรายังอัปเกรดนะคะ ชุดแต่งมาให้รอบคันเลยนะคะ เริ่มมาจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าให้ดูเลยนะคะ เราอัปเกรดใส่กระจังหน้าให้ใหม่นะคะ เป็นสีดำเงานะคะ พร้อมกับม้ามาแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงค่ะ ยังมีอักษรนูนนะคะคำว่าเอเวอเรสต์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้สวยมากๆนะคะ ในส่วนของด้านไฟหน้านะคะ เราใส่นะคะที่ครอบไฟหน้ามาให้นะคะทำให้รถดูดีมีสไตล์มากยิ่งขึ้นนะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ มี Daytime Running Light มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้วนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวรถคันนี้นะคะ เป็นสีเทาค่ะ สีนี้นะคะ เวลาใส่ชุดแต่งเข้าไปนะคะ บอกเลยนะคะว่าเท่นะคะ และรถนะคะ ดูดีมีสไตล์มากยิ่งขึ้นนะคะร่องรอยตัวรถเนี่ยแทบไม่มีเลยนะคะ และในส่วนของล้อแม็กคันนี้นะคะ จะได้ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ กันเลยค่ะ เป็นแม็กสีดำเงานะคะ ตรงรุ่นจากโรงงานเลยนะคะ และเรายังใส่นะคะคิ้วนะคะมาให้นะคะ และในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำนะคะ มีไฟเดียวที่ปลายกระจกมองข้างมาให้นะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะที่พลาดไม่ได้นะคะ เรายังใส่นะคะที่ข้อมือจับกันรอยนะคะ ให้ทั้งหมดนะคะสี่ข้างเลยนะคะ ด้านท้ายนะคะ เป็นดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะอย่างที่แจ้งค่ะ เราใส่ชุดแต่งมาให้นะคะ ที่ครอบไฟหน้าที่ครอบไฟท้ายนะคะ ที่คาดท้ายนะคะ เป็นสีดำนะคะ บอกเลยว่าสวยมากนะคะ และคันนี้ที่พลาดไม่ได้นะคะ ยังมีกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์มาให้นะคะ ฝาท้ายก็เปิดปิดแบบไฟฟ้าแล้วนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆนะคะ เริ่มกันจากคานด้านท้ายกันก่อนเลยนะคะ คานด้านท้ายให้ดูเลยนะคะน็อตนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับนะคะ ให้ดูเลยนะคะว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมมีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านในนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ทั้งหมดนะคะ ทั้งเจ็ดที่นั่งนะคะ สภาพภายในคันนี้ใหม่มากค่ะ และในส่วนของร้านเรานะคะ ที่พลาดไม่ได้เรายังใส่พรมนะคะ เข้ารูปนะคะอย่างดีนะคะ ให้รอบคันนะคะ อันนี้เป็นของใหม่นะคะ ที่ทางร้านเราใส่ให้นั่นเองค่ะ และออปชันด้านในจะน่าสนใจขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะภายในของตัวรถคันนี้นะคะ เป็นโทนสีดำค่ะ ตัดเย็บด้วยด้ายสีน้ำเงินนะคะ สวยมากนะคะ มีกุญแจมาให้ทั้งหมด สอง ชุดนะคะ เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มพุชสตาร์ทค่ะ แค่นี้เลยนะคะ อันนี้จูนสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เสียงเครื่องนี่เงียบมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เบาะด้านข้างนะคะ จะเป็นนะคะเบาะหนังนะคะให้ทั้งหมดนะคะ เจ็ดที่นั่งเลยนะคะ ปีกเบาะนะคะ ยังแน่นยังตึงเลยนะคะสำหรับคันนี้มีคำว่าสปอร์ตนะคะ ที่เบาะด้วยนะคะ ในส่วนของแผงประตูค่ะ ให้ดูเลยนะคะร่องรอยเนี่ยแทบไม่มีเลยนะคะ ตกแต่งลวดลายมาได้สวยงามนะคะ ในส่วนของแผงประตู ด้านหน้าคอนโซลเช่นเดียวกันค่ะนะคะ เป็นนะคะหนังนะคะ สีดำนะคะร่องรอยเนี่ยแทบไม่มีเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของหน้าจอออปชั่นจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ เครื่องเสียงนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เล่นได้หมดเลยนะคะ ระบบนะคะปรับอากาศนะคะ สามารถนะคะเลือกนะคะตรงนี้ได้ด้วยนะคะ เลือกเลือกจากหน้าจอด้านบนก็ได้นะคะ หรือใครไม่ถนัดนะคะ มีด้านล่างนะคะให้เลือกด้วยนะคะ เพิ่มความแรงลมนะคะ โหมดออโต้ได้หมดเลยค่ะ ในส่วนของหัวเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หัวเกียร์ใหม่มากนะคะ คอนโซลตรงนี้ใหม่มากๆนะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้อีกหนึ่งจุดค่ะ และสำหรับเลขไมล์นะคะ ใช้ไปเพียง เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เป็นรถบ้านนะคะ มือเดียวนะคะ มีบัตรดูแลศูนย์ค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหนังมัลติฟังก์ชัน มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ และยังได้ระบบช่วยในการขับขี่ cruise control ค่ะ ไฟหน้าเปิดปิดแบบออโต้แล้วนั่นเองค่ะ และที่พลาดไม่ได้นะคะ คันนี้นะคะ คู่มือนะคะ การใช้งานนะคะ อยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ คู่มือฉบับย่อนะคะ หรือจะเป็นคู่มือการใช้รถฉบับเต็มนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ มีประวัตินะคะ ดูแลศูนย์นะคะ เป็นรถบ้านนะคะ มือเดียวให้ดูเลยค่ะ มีประวัติชัดเจนนะคะ สามารถตรวจสอบได้นั่นเองค่ะ และในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ให้ชมกันบ้างค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สภาพใหม่มากนะคะ ปีกเบาะยังแน่นยังตึงนะคะ เบาะแถวที่สามเช่นเดียวกันค่ะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะคะ ไม่มีเปื้อนแต่อย่างใดเลยนะคะ และนะคะยังมีตัวติดตั้งคาร์ซีทนะคะสำหรับนะคะบ้านไหนที่มีลูกเล็กนะคะ ตอบโจทย์มากๆ และอย่างที่แจ้งค่ะ ทางร้านเรานะคะ ใส่พรมเข้ารูปนะคะ อย่างดี นะคะ ให้รอบคันเลยนะคะ อันนี้เป็นของใหม่นะคะที่ร้านนะคะ เราสั่งตัดให้นะคะรถ เอส ยู วี ทุกคันเลยค่ะ และห้องเครื่องนะคะ จะสวยนะคะ จะอึดถึกทนขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมแต่อย่างใดเลยค่ะ คานด้านหน้าเช่นเดียวกันค่ะน็อตนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับนะคะ รูกลมๆนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ แผ่นฝากระโปรงนะคะ รูกลมๆให้ดูเลยนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับแน่นอนค่ะ เพราะร้านเรานะคะ คัดรถสภาพที่ใหม่และดีมากๆเลยนะคะ ให้ดูเลยนะคะ ห้องเครื่องไม่มีสั่นไม่มีโยกนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัวเครื่อง สองพัน ซีซี แล้วนั่นเองค่ะ และเวลาปิดปิดง่ายค่ะ เพราะเขาจะได้โช้คค้ำฝากระโปรงมาให้นะคะ ปิดแค่นี้เลย นี่ อันนี้ปิดง่ายมากๆนะคะ และราคาพิเศษจริงๆค่ะ จัดโปรโมชั่นให้สำหรับลูกค้าและไลออนคาร์ของเราก่อนใครเลยนะคะ วันนี้เราขายเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ ร้านเรานะคะ ฟรีแวตฟรีค่าโอนให้นะคะ ซื้อจัดไฟแนนซ์เครดิตดีคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ นานสูงสุดถึง เจ็ด ปี หรือลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากจะเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่ร้านนะคะ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่าร้านไลออนคาร์นะคะ เป็นภาษาไทยเราปักหมุดไว้ที่ตรงนี้เลยค่ะ ร้านเราหาง่ายมากๆค่ะ ติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตเพียง หกถึงเจ็ด นาทีเท่านั้นนะคะ หรือลูกค้าคนใดนะคะที่ชมคลิปนี้นะคะ และสนใจจะจัดไฟแนนซ์แต่ไม่สะดวกมานะคะ ทางร้านเรานะคะ บริการจัดส่งไฟแนนซ์ถึงบ้านหรือที่ทำงานเลยนะคะ ลูกค้าไม่สะดวกมาเรามีบริการนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายแล้วนั่นเองค่ะ พอไฟแนนซ์อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไม่สะดวกมานะคะ จูนก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันค่ะ แต่ก่อนที่จะส่งรถนะคะ แน่นอนค่ะ เราจะทำการล้างสปานะคะ ขัดเคลือบสีให้ใหม่ ลูกค้านะคะ ได้รถไปนะคะ รถสวยอยู่ในคุณภาพที่ดีแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้นะคะ จูนพามาชมภายนอกภายในกันหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ รบกวนลูกค้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคันอื่นๆที่เข้ามาด้วยนะคะ แล้ววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ